เจ้าก็ไปตักตัดไม้หรือว่าตอนแรงก็ตัดมาก็ได้
โดย
รู้จักแล้วว่าไม้คำ
อยากอยู่
อืม
มาค้ำช่วยบ่
อืมสิมาคำซอยแล้วมื้ออื่นหาเห็นไหม
เขาบ่ให้บ่ จะตัดไม้ต้องบอกเจ้าของเขาก่อนบ่หรือแนวใด
บ่บ่ต้องเอาเอาไม่วิก
อ๋อ
เอาไม่บริษัทเขาหลักเนาะ
อ๋อ
ไกลบ่
ไกลเลยอยู่พุ บอนเขาเฮ็ดวิก
เฮ็ดแนวใดเอามาแล้วบัดนี้
มาแล้วก็ ตัดตัดแล้วก็ค้ำเลย
บ่สิเอามา
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะวันนี้ก็มาหาทางน้องลอยอีกแล้วคือเก่าพี่น้องเนาะ วันนี้ก็สิมาหา น้องลอยอยู่ที่เฮือนที่เก่านั่นแหละพี่น้องเนาะก็มา ถามให้เพิ่นไป ถามเรื่องไม้ ที่เฮ็ดเสาเฮือนเพิ่นอะไรพี่น้องเนาะเรื่องไม้เรื่องต่อ ให้เพิ่นไปถามเขาว่าแถวบ้านนี่พอพอสิมีคนขายบ่หรือว่าจังใดก็สิบอกให้เพิ่นถามให้ เนาะคอยว่าเดี๋ยวเฮามามือใหม่เฮาสิ มาคุยกับ เจ้าของไม้หรือว่าแนวใดก็ ให้เพิ่นให้ผัวสาวลอยไปถามหรืออ้ายเกิ่งเพิ่นอะไรเนาะ จะได้ก็ไปรับชมติดตามรับชมนำกันเลยพี่น้องบ่จักซาเสียเวลาไป จากชานของเพิ่นก็ได้ พี่น้องเอ้ย จึงปื้มพี่น้อง อืม โอ้พี่น้องเอ้ย ว้า มาบัดนี้ คนน้อยได้นอนเชื่อใหม่อีกแล้วพี่น้อง อ่าสบายดี
สบายดี
โดย สบายดีเด้อไอ้เกิ่ง
สบายดีสบายดี
โดย สบายดี
เออ
อืมเก็บไว้หายน้ำเด้อ
โดย กินขนม
กินขนม
โดย
อ่าบัดนี้ได้ติบข้าวใหม่
โดย
อย่าอะไรจะลุก
ไผซื้อมาให้นะ เพิ่นบ่
โดย
มันบ่เวียง
อ๋อ บ่เวียงบ่
บ่เวียง
เลย
อ๋อติบข้าวกับหยังเพิ่นเอามาให้นะ
บวง
บวงหม้อ
ตะงาม
ฮะ
ถ้วย
อ๋อถ้วยหม้อ
โดย
กระตอก
อ๋อ
กระโตก
กระโตก โอ้ ในของใหม่เพิ่นเอามาเพิ่นเมื่อแต่ดนแล้วบ่
อากามือที่นี้
หากะมือกิน
หากเมื่อกี้นี้
เลย
โดย
ส่วนกัน
อ๋อเพิ่นเมื่อทางไหนนี่ อ๋อน่าจะ สวนกัน บ่เห็นรถเพิ่น เพิ่นออกเมื่อก่อน ก่อนที่เฮาสิเข้ามา
โดย
กินแล้วเขานะ
กินแล้ว
กินกันยังไง
กินกับปลา
กินกับปลา
โดย
เป็นไงแซ่บบ่
แซ่บ
เนี่ยบ่บ่ <laughs> มีแห้งเด้อเนาะกินกับปลากินได้บ่บ่พิษดอกเนาะ
โดย โดย
อืม เพิ่นได้กินกับปลาแล้วพี่น้องเอ้ย ทางน้องลอย ถ้าสิให้ ไอ้เกิ่งนี่ไปถามเรื่องเสาเฮือนนี่ถามได้อยู่บ่ เอาไปถามคนในบ้านนี่แหละเผื่อเพิ่นมีคนขายพอได้อยู่บ่เดี๋ยวเมื่อใหม่เขาจะไปคุยกับเพิ่น อย่าว่าเจ้าฮู้จัก
ได้ได้อยู่เนาะ
อืม
เดี๋ยวจักเท่าใดทะยาได้เขา
เออถามว่ามีคนขายบ่เดี๋ยวเขาค่อยไปคุย
เนาะ
ให้เจ้าพาไป
โดย
นั่นแหละมันยังสิฮู้จักอ่ะนะ
โดย
นี่ไปซื้อมาไว้
โดย
นี่แหละ ทางน้องลอยเพิ่นก็ได้พี่น้องไง อืม
เสียงตรงยังหมอจากขนม เฮ้เฮ้เฮ้
นั่น
อยาก
ล้างแล้วบ่ตัวนี้
เออ
เธอเดียว
โดย
หลายบ่ให้กินให้กินหลาย
ไล่ ไล่
อ๋อ ต้องให้กินหลายเติบมาแล้วเพราะว่าเรายัง
โดย
กินมื้อละ คาบ คำใหญ่กว่านี้อีกเดือนหน้ากับมื้อละสอง
โดย โดย
ถ้าเราให้กินหลายที่ท้องเพิ่นที่โซนออกอะนะเล็กน้อย
โดย ใช่นะ
ใส่อีกน้อยหนึ่ง
ใช่อีก
มันน้อยไป ว่าดอกอีก
แล้ว
อิ่มบ่มันกิน
มาใส่ซองบวงแล้วเนาะ
นี่แหละพี่น้องไอ้เนาะทาง
มันบุ้งมันปึกอะ
ไอ้เกิ่งเพิ่นก็ชงนมให้ลูกเพิ่นเด้อพี่น้องพวก อ่าเจ้าก็เป็นชงว่าน้องลอย
คอยเป็น
เป็นเนาะ
โดย
อืม
เป็นคือกันนั่นแหละชงนมลูก
นี่
เป็น
คิดว่าบ่เป็นนัก
เป็น
เรียนชง
โดย
นี่แหละพี่น้องไอ้โอ้ย ตายเพิ่นขึ้นกัน หักตกลงนี้ ตกลงกลาง
เออเอาที่นอนให้ลูกนอนเลย
โดย
เอ
นอนนอนที่นอนใหม่
อเถอะ นอนที่นอนใหม่
โดย
เปลี่ยนเสื้อใหม่แล้วบ่นี่
โดย
แม่นะ อืมอ่าสบายดี
สวัสดี
เอ้า
คักเด้นะ
มันเปิด
หน้าเฮาก็เห็นแล้ว
ตาย
เอาไปข่อยว่าแล้วคนดู
เป็นยัง
ที่บ่ได้เปิด
โอ้ย
บ่จะเบิ่งเลย
เอา จะถ่ายในบ่าวจ่อยคือบ่ได้เปิด
โอ้ยตาย
ก็เบิ่งเอาเลยว่าปิดไว้บ่วะ ว่าอุ้ยบางอย่าง
เจ้าไอ้กอชุตุอยู่ละมั้ง
มันสมัครเลย
อยู่
ว่า
อ่า
มันหลายคน
แล้วก็
มันสิแล่นขึ้นอัน
อืมมันอิ่ม
ต้องกูไป ไป
กินมันนั่น
เนาะบ่อาบน้ำแล้วมื้อนี้ลูกนะ
อาบแล้ว
อาบไปเลยเนาะ
โดด
อาบแล้วได้เสื้อไม้นุ่งเสื้อใหม่เลยเด้นี่
มันมัดบ่อยนั่น บ่เด็กน้อยมันรู้จักมันมัดเนาะ เด็กน้อยสั่นมันบ่ฮ้อนดอก
บ่จักฮ้อนบ่จักหนาวเนาะ
กินมาห่มที่พื้นมันยังนอนเฉยอยู่ อืมติดติด
นางลอยนี่อาบแล้วบ่น้ำน่ะ
ยัง
ยัง
โดย
มื้อวันนี้ยังไม่ได้อาบบ่
ยังบ่ได้ไปอาบ ยังยังไป
บ่ได้แต่แนวครอบเนาะ
โดย
สิ
แนวครอบไอ้บ่อนนอนให้ลูกนะ
สิย่างไปอาบบ่วันนี้
โดย ไปอาบแล้ว
เกาะก็ได้มันใหญ่มันเล็กหน่อยมันมันบ่ได้ค่อยนอนเลย
เสื้อนางลอยขึ้นมายามแท้ คอยามแต่เสื้อ
ดึงไปอีกจังหน่อยเลยไอ้คอเสือ
ดึงคอเสื้อขึ้นดูนางเลย
ดึงเสื้อเสือขึ้น
เออ
เออ
เสื้อมาแต่ไสบักคือคอใหญ่คอกว้างแท้
เอา เอาผ้า เสือใหญ่กว่าคนเด้
บอกเด้อว่าผัวเจ้าดึงน่ะ
มากกว่า
เออดึงขึ้นไอ้เกิ่งดึงขึ้น
เออ
มันตกไว้ข้างหลังพุ่นแหละ
อืมอ่า
เสื้อคอมันอันนั้นมันหนักไหมแน่
เสื้อ เสื้อซื้อมาแต่ไสหรือว่าเขาให้มาบ่
เข้าให้
เออแสดงว่าเจ้าของอันนี้โตใหญ่สิเนาะ
โดย
เนี่ยเจ้าโตน้อยมาใส่มันเลยเฮ็ดต้มยวมอยู่
เป็นยังไง อันนี้เอายางกะติมามัดไว้ข้าง
โดย
อืมมันเป็นหยังดอก
มันจะมาลง
บ่ได้เป็น
เออเดี๋ยวจังใส่เวลาอยู่กับผัวเจ้าก็ได้
บ่ ก้มลงมันอะไร ติดมือแล้วนางหน่อย ไม่ได้อยากให้อุ้ม
กันอู้ แม่น
มันติดเลย
กูกลัวไปแล้ว
อ่า
เราได้ชงเสื้อใหม่แล้วได้แพ้ใหม่แล้ว
ส่งขายาวน่ะมีจักโตไอ้เกิ่งน่ะ
บ่มี
บ่มีติ
โดย
ส่งใหม่ๆก็บ่มีบ่
บ่มี
บ่
คือเห็นใส่ส่งตัวนี้บ่ไปหาหมอน่ะ
ส่งขาสั่นเมื่อวาน
โดยแม่นแหละ
ว่าใส่ขาสั้นบ่
ใส่ขาสั่น ขาสั่น
บ่แล้วว่ามื้อใส่ไปหาหมอนั่น
ก็บอกขาสั่นเห็นบอกหรือส่งขายาว
บ่ส่งทาง
ตัวนี้แล้ว
จำไม่ได้เลย
มันแห่งลงหน้าลงหลังพุ่น โอ้ผ้าห่มกับมุ้งเพิ่นเอาไปเตรียมไว้พุ่นเลยเนาะ
โดย
โดย
นมโสดให้นอนแยกต่างหากเลย นอนกลาง
สิตุ้มเลยว่าตะแรงนี่
ม้อนให้มาเลย
โตเลย
ต้มแล้ว
บ่ได้โมนบ่
ยัง
เก็บไว้
อืมกินไปก่อน
เยอะ
นอนกลางคืนก็ได้มันลุกมา ส่องเบิ่งลูกกับเมียอยู่บ่หรือว่าก็ได้นอนหลับเลยเรียบร้อยโลด
เรียบร้อยเลยนอนทับ
อันเด
อะไรถ้าเกิดเมียเป็นยังได้สะแบบว่าอาการกำเริบเป็นสิได้สะสิเฮ็ดดูเมื่อยบ่
แล้ว
นอนกลนอยู่บ่นางลอยผัวเจ้าฮะ
บ่แล้ว
บ่ได้กลนเนาะ นอนแล้วเงียบกริบเลยติ
โดย
มันเป็นดอกกลางคืนมันมักเป็นตอนตะเวนซ้ำนี้
โอ
เราขออนุญาตนำตะเวนซ้ำนี้
้
แล้วก็ตอนบ่าย สอง
อืม
เป็นช่วงเนาะมี
โมง โดย
โดย
ช่วงของมันเนาะ
อืม
อันนี้คันสมมุติว่าเจ็ดแปดโมงเก้าโมง
โอ้ใครอยู่สับแบบเฮาหูเวลาอยู่เนาะ
อันเราอยากเป็น อันเป็นกับวันสิ้นกับบ่บ่ได้เป็นอีก สองคำออกใหม่สองคำ
เฮ้อ
ยังเป็น
เฮ้อ
จังเป็นเฮมเฮมสองคำจังเป็น
อืม
โอ้มือแฮมกับมือออกใหม่น่ะเป็นโลด
โดย
โว้ย มันออกใหม่แล้วนี่
เฮ้ย โดยเดียวจ้าเนี่ยมันจะโต
ยัง
ส่งแต่นมเว้ย
ยังเหรอวะ บ่จักคือกัน
เอาเรื่องแห้งออกมาอย่าไปจัก
โดยแต่ยา
อันนี้ประมาณเนี้ย
มันปึ๊บ
เอาวันชิ้นนั้น ดับชิ้นเพ่งนี่เด้
โอ้ยเมียโดยที่ต้องบุก
มันมาจับปฏิทินมาใส่
มันโดนเนี่ยตะกี้ตัว ไม่จำ
เป็นหยังเจ็บท้อง
เจ็บท้อง
เดี๋ยวนี้
โดย
เจ็บท้องยังท้องถ่ายบ่
ไปไปไปทาย
บ่แล้ว
อยากไปทาย
อยากไปถ่าย้
โอ เอา
อืม
ไปอยากเสียงแบบนี้ไปอยากเสียง
ไปแล้วเลย
เจ็บ
ก่อนถามว่าเจ็บท้องถ่ายบ่คือว่าบ่ซะ
เราไปจัก
หาเดี๋ยวไปจัก
บ่เข้าใจ
<laughs>
ใจ
เออปวดท้องก็ไปเลยแล้วสะไป
ฟังภาษาเจ้าบ่อยนะ
ลงได้บ่นี่
ได้
ลงบ่ได้ถ้าเจ้าบ่หลีกไว้
เออ ไปไปไป
ตัวนี้บุบดว่าตัวนี้บุ
ไป ถอดถอดไม้ออกก็ได้คันว่าสิไปก็ไปได้อเฮ้ย
ติดติดไอ้เกิ่งนะ
แต่ว่าตะบนไปเตะอยู่ติตรงปุ่มเราก็ไป
โอ้ยซื้อไปนะ
อ้าว
ซื้อหักซื้อ
ฮะ
บ่ได้เจ็บท้องถ่าย กระเพาะบ่ซะหรืออิหยัง
บ่
เจ็บท้องแบบใด ถามเมียจะรู้เจ็บแบบใด
นั่นน่ะตีนั่นน่ะ
อืม
ที่แล้วตะบนจะโรย
เดี๋ยว
ตี
เราหิวเขาแล้วว่ะ
อยากเข้าอีก
อืมเราอาจจะโดยหิวเขา
เออ
เอออยากเข้าอีกบ้า
เก็บซองหิวข้าว
อยากกินข้าว
กินแล้วแล้ว
กินโลดนี่เอามากินนี่
กินกินสิเบิ่งไง
กินล้นชีเบิงเนี่ยเอา
กินแซ่บปานใด
มีหยัง
มีหยังกับเขานะ
มีหยังให้กินแหละ
นี่
ได้ปิ้งปลาปิ้งกินเบิดแล้วบ่แกงปลา
ไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำก่อน หมดเลย ปลา
อยากกินบ่สิไปเอาอาหารให้นี่ ว่า
เด็กเวียนไป
น่ะ
เรายังอาย
อาบน้ำก่อน
อืม
อาบน้ำก่อนต้องกินข้าว
อืม
เรายังอายยังอายกินข้าว
อาบน้ำก่อน
อืม
ไม่ปวดนะนะ
จะโค้งกันอย่านั่งอย่านั่งอย่านั่ง
อาบน้ำก่อนยังจะกินข้าว
อีดอกนม อีดอกอีดอก
น้ำละคำเลยเนี่ยคือสิหก
น้ำอยู่ใช้บ้านนี่นะ
เอาไปอยู่โฮโย
อยู่ห้วยพุ่น
ไปหาอยู่โฮ
อ่าอยู่ห้วยผู้
ฮอดบ่ละ
โดย
คันนั้น ก็สิคอใส่อยู่เพื่อนนี่บัดเขาเจ้าบัดติดใดเนาะ มันเปลืองฟืนเปลืองไฟคันกอกนิ้วใครได้
เรา
น้ำนิ้วมันนะพอได้คอใส่ ในบัดเกรงใจแล้วเขาเจ้าบัดเสียบไฟยังไงใส่ใด
อืมย่างไปคุมื้
โดย
ไปคุณ
ย่างไปคือ
อย่างไปนี่หาบน้ำมาบ่เลยว่าไปซื่อ
ไปชื่อๆ
อะไรอยู่พอซื้อน้ำเขา
ขอมาให้เวียกก่อนนะ ยังมาให้เวี
ๆอืม
พอซื้อน้ำยัง
ยกนะ
อื
มันปาก
ม
เรายังจ่อยยังมาให้เวียก
อืม
ครบหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วจะได้เฮ็ด
มันบ่มีสายที่
ครบหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วจะได้เฮ็ด
เก่าแล้วบ่เงิน
อ๋อ
ตอนนี้มาให้เฮ็ดแล้วตอนนี้
มันจ่อย
ให้พักผ่อนก่อน อันว่าสิเฮ็ดก็มีแต่ อยู่ในเฮือนเฮ็ดในเฮือนนี่แหละให้เฮ็ดยังปะปักเป็กๆอยู่ในเฮือนนี้ อันว่าเฮ็ด
อืม
อันอยากเฮ็ดก็นอนพักผ่อน มันจ่อยแล้วมันสู้แล้วก็บ่ให้เฮ็ด
เว้าถึงเมียบ่เดี๋ยวนี้
เออเมีย
โดย เราคนนี้แหละ
อ๋อ
มาเห็นยังให้ไปทางไหนให้อยู่ในเพื่อน
มาให้ มีแต่ไปอาบน้ำ
เจ้าก็ไปตั้งน้ำให้เราหาบัด
ตักน้ำตักในมาให้ตัก
อืม
คอยตักเอง
เอาหาคุนะบ่ไปตักนะ
ตัวนี้แหละ
โดย
ยังในกระสอบนะอีหยัง
โอ้
นั่นนะ
ข้าวติ
บ่ มีห้ำ
โอ้มีห้ำอีก เอามาเกลือยังห้ำน่ะ
เกลียว มา
มาให้กินห้าม
โด
โอ้
มันมีเขาให้ห้ำ
เอาห้ำให้มา
เราก็ได้ยินมานี่
เอา เกินลังนั้นก็เขาเอาห้ำให้กิน
บอก อายุเราเป็นกี่เหือนบ่เนาะ
เอาแก้มเอาห้ำให้มากิน
บ่ได้เป็น บ่เป็น
จะบ่ได้เลี้ยงหมูนำบ่
บ่มันมีหมูด้วย
หมูน้อยๆขี้ๆกะๆนั่นเด้
เอามาได้ใช้หำนะ
ทำมา
อืม
ขอน้ำเข้าพอได้เกลือมาเนี่ย
อืม
ขอน้ำหงสีเขา
แต่พ่อมันยังจ่อย มันกินแต่หำมันบ่ได้กินข้าว
เข้าก็กินเส้นไหนเส้นหนึ่ง
กินชวนน้อยอะนะแบบว่าโดนๆอยากจะได้กิน
คนเนาะ หำนี่ก็จะว่าบ่ได้กินตลอดบ่จ๊ะ
บ่ได้กินตลอดเลยอย่าง
น่ะ
เวลาเขาไป
มีแต่เจ้าแค่นอกเกลือเนาะเมียบัดบ่แข็งแรงเด้อซิ
มีที่เขาให้แล้วเวลาไป
อืม
เกลือหำเกลือมาเกลือหมูเรา
เผื่อไก่เข้าไปกินซ้ำ ปะไว้มันเจาะก็ทึก
แต่พ่อมันยังขึ้นมาอยู่เนาะ มันได้เคยได้กินนี่แหละ ข้าวโตกระเหียอยู่เทิงนี่นะ ที่เพิ่นบ่เมียนบ่เป็นบ่อนแน่นะนี่เด้ฮอดแล้วมาจอบฟังอยู่นี่
จอบใส่อยากมากินเลย
แมวจับคนน้อยกับพังอยู่ มันเห็นแม่มันเปลี่ยนเสื้อใหม่มัน แปลกตแปลกหูแปลกตาแนวไหน
ไปสักน้อย
มาเถอะ
นี่น่ะ
เอาไว้เกิดกันจะหน่อยนะคะ
อืม
ดูดกันอีกมันจะ
จะหน่อยให้แน่ๆอีกเลย
อ่าประตู
เพราะไม้ตัวนี้แบบบ่ได้เปิดซ้ำ
อ่ะ
ถอดไม้มาดูหะ นี่นี่ไม้ค่อยไม้ใหญ่
ไม่ตัวนี้
จะเปิด
คือเบิดเบิ่งหะหรือว่าเจ้าไปกดปิดบ่
ไม่ได้ยินเลยนะ
บ่จะมากดปิด
ติดถึงมา
บ่ติดก็ว่างไว้ก็ได้
โอเค ได้แล้วหั่นละ
นักไม่เจ้าบ่จักเขาเสียอะไรเลย
ขอเชื่อแล้วเนี่ย
อืม อืม
พาลูกตกปองในเห็นในไหนมัน เคยตกอยู่บ่
บ่
เคยตกปอง
พื้นนั่น หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนี่แม่นเรือเท่านี้บ่นี่
เลือกตัวนี้แหละ
เออ
เรือเทนี้แล้วจะมาสิกลางอีก
ที่จะหาทางไหนบาท
ให้ปลาไป
นี่ ไม่ตายนะ
เขาบ่ให้บ่ห่วงบ่
จะให้ยังคนไม่ตาย ตายก็เอา
เจ้าแบ่งมา
แบกมา มือนั้นคอยก็แบกมา
เลยหลายโดน
เมื่อวานเนี่ยก็ได้
แบ่งมาได้หลายนี่มันยังสิบ่หมด
บ่เคยดังถ่านจักเทื่อบ่
บ่
มีแต่พื้นเนาะดังพื้น
โดย
ดังถ่านมันก็ต้องมีเตาถ่านนะพี่น้อง
ใส่เตา
แม่น
ใส่เตาอันนี้ใส่แต่เขียง
ต้มยังอันนั้นนะ
ไหน
ใกล้ๆ
ตัวได้
เจ้าต้มยังคนกลุ่มในมหนึ่ง
ไข่ไก่ไข่ไก่ไข่ไก่
ต้มไข่ ต้มไข่กินแรงบ่
ว่าต้มไว้มัน มันแตกแล้วมันเน่ามันในต้มไว้หมด
นึ่งแล้วบอกเขา
อืม
ต้มไว้หมด
อันนี้เป็นห้องนอนลูกกับเมีย
แล้วมันเน่า
อืมอืม
ตัวแตกกันนะ
ต้มต้มมันแตก
แสดงว่าบ่
โด
ถ้วยบ่วงก็มีเท่านี้ไปจ้ะ
ได้ทอดเนาะ
บ่
บ่มีหม้อทอดอีกเลยนี่
บ่มี
บ่มีไผ่บ่มี
มีหม้อกระทะ
บ่มีกระทะหม้อกระทะแม่นบ่
พา บ่
เราไปต้มตัวมันแตกก่อน
โดย
อืม
โทรสักไม่เท่าแล้วอันนี้
หืม
นี่กระทะเจียว เจียวใส่นี่ก็ได้ หม้อแกง บอก
หมูแกงแค่อันนี้เราต้มน้ำยานะ
เอาลาพอเปิ้นช่วยแล้วกัน
แกงเห็ดกินดิ
นี่หน่อย
นี่เด้หมอเด้
นี่เขาซื้อมาให้ใหม่นี่
ได้แล้ว
ก็ซื้อใหม่ดิ
หม้อกระทะบ่
เออใครอยู่เขาซื้อมา
โดย
หม้อแกง
โมเซง
หมอเก
โอ้ยให้มันไก่นี่เขตคนมาเจ้านั่นมันติดหัวติดหาง หลุดอีกแล้ว
เพิ่นมายังมาใส่สโลมให้แม่จะบ่น่ะ
เรา
อะไรยัง
ได้ได้ได้
<laughs>
นั่นเด้
ลูกเราให้
มันจะปงลงแต่ตัก
เอาไปให้เรา
งา
แล้ว
ไปนะ
เอาปลาลูก
มันหายแล้วได้เด็กน้อยมันมันติด
อาลูกเอา
คือสิปรุงบ่ได้เลยแหละ มันติดมือเลยนี่
นี่ชื่อ
ขนาดนอนก็ปงลงก็หาย
กลางคืนก็อุ้มแบบนี้บ่
โดย
เอาเยอะ
คันวางแล้วบ่ได้เลย
นอน นอนหลับแค่นี้
ไอ้มันอยากเข่าแล้วว่า เล็กน้อย
อืม เดี๋ยวยากเข้า
เอ๊ะมันดูเป็น
เนี่ยมันกิน
เป็นอะไรเลยมันก็ยังกินนมแม่มัน
บอกเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยยังดูบ่เป็นเลยซื้อมาให้ใหม่ๆยังดูบ่เป็น พอเขาเข้าปากสองเสือเสือมันก็เป็นแหละ
มันอยากเข่าแล้ว
คือปลามันเกิดเสียง
เล็กน้อยซ้ำนี่ส่งเสือหนึ่งสองบ่วงมันกินฟรีมันอิ่มเลย
โดย
สองบ่วงน่ะสิอิ่มโลด
อืมไปบ่ะ พอบ่ลูก เอาอีก
เฮ็ดทำไม เจ้าก็ต้องไปตั้งน้ำมาใส่อีกแล้วนี่เนาะ
โอ้จะหน่อยนี่ก็ไปเลยครับ
จังฮาบนะมือหนึ่ง
ครับเดียว
มือละหาบคือพอใส่
เดี๋ยว พอ มาเข้ามาน้ำ
อ๋อ
พอมาก็มาน้ำ ที่เหลือก็
ใส่ ใส่บ่เป็นคือเฮาเนี่ยพอแห้งอยู่
แม่นั่นแหละ
น้ำห้างหนึ่ง
หาบหาบหนึ่ง มันเป็นเจ้าแห้ง
บัดนี้ก็ตักมาใช้ถังไว้แถวนี้ไว้ได้บ่แถว
ได้
เฮ้ยไปไว้ลายแล้วบึ้มลงแล้ว
โอ้ย บ่ได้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 
เอาไว้อยู่ลุ่ม
ได้ยินลุงคุณ
ไว้อยู่ลุ่ม
มันหักเลย
เดา
น้ำเต็มกันเยอะ
บุ้ม
ไปตั้งก็อยู่หลุมหมดแล้วสองทางน่ะ ลองน้ำเด้
เห็ดใส่คาแล้ว ใส่คาลงน้
มื้ออื่นเจ้าก็ไปตักตัดไม้ หรือว่าตอนแรงก็ตัดมาก็ได้
เดา
รู้จักแล้วว่าไม้คำ
อยากอยู่
อืม
ำมาขันซอยบ่
อืมสิมาคำซอยแล้วมื้ออื่น
เขาบ่ให้บ่
ให้เห็นไหม
จะตานใหม่ต้องบอกเจ้าของเขาก่อนบ่หรือแนวใด
บ่บ่ต้องเอาเอาไม่วิก
อ๋อ
เอาไม่บริษัทเขาหลัก
ไกลบ่
อ๋อ
อืม
ไกลเลยอยู่พู บอนเขาฮิตวิก
เฮ็ดแนวใดเอามาล่ะบัดนี้
มาแล้วก็ ตัดตัดแล้วก็ค้ำเลย
บ่สิเอามาจะจะมาจะใส่ยังมา
ใส่หยังมา
แบกเอา
อ๋อ
แบกแต่ละทอน
อืมแต่ละลำนะ
เรา
อืม ทำได้แต่ละลำ
เอามาค้ำเฮือนเนาะเอ้ย เฮือนมันเซลมันเซ
ทำไว้ก่อนเนาะเพื่อมี
ผู้ใหญ่ใจดีขึ้นซอยก็มา
แมน มันมีอยู่งบประมาณมันก็ยังบ่พอ
ต้องค้ำไว้ก่อนจะยันลมฝนมาเลย พอแห้ง
เรื่องทรงเรื่องเสาอะไรซะสิไปซื้อไปถาม